สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงมากับดอนร่าชาแนล
ครับผม
เอ่อ
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ดอลลาร์ด้วยนะครับเด้อ
ฝากติดตามด้วยนะคะ มาตามหาตัวเลขให้ท่านผู้ชม ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเพราะว่าไปเอาหมองหนึงเนี่ยจบ เราต้องไปหาหลายๆหม่อง เพื่อว่าหม่องหนึงบ่ถูกหม่องหนึงถูกเราก็สิได้มาตามเนาะ จะไปตามทอหม่องนั่นหม่องนี่เลขหลายโตแม่นบ่ อ้าว ตามให้ท่านผู้ชมแล้วค่ะ เทียมหม่องนี่มันถูกเราก็ได้ตามโตเนาะ ว่าเป็นสำนักสงฆ์เพิ่นมีข้อมูลมา เข้าสำนักสงฆ์ว่าซั่นเพิ่นว่า ตามไปนี่ละเนาะค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ได้มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม ที่พักสงฆ์เนาะค่ะ ที่พักสงฆ์เขามาเพิ่นก็มีพ่อแก่ แม่เฒ่ามีฤาษีเนาะค่ะ ขันน้ำมนต์เพิ่นแต่ยังบ่ทายเห็นหน้าเพิ่นดอก เดี๋ยวรอเลขออก <laughs> ถูกมาทุกงวดบ่ค่ะอาจารย์
ก็ถูกซุงวดอยู่
อืม
เขาเรื่อยอยู่แต่ปีใหม่มา ปีกายก็
ผ่านมาดูๆคือบ่เห็นคือบ่ส่งข่าวเนาะ
บ่เห็นเพราะว่าอั่น ปีกายนี่ก็ถูกแล้วก็ให้ลูกศิษย์มาซื้อที่ถวายได้ตรงนี้
อ๋อ
ถูกประมาณเกือบล้าน
อ๋อ
หกงวดห้าหกงวดซ้อน
น่าสิส่งข่าวเจ๊แดงแต่โดนๆเนาะ
ก็บ่ได้ส่งข่าวเพราะว่าลูกศิษย์ก็บ่อยากให้ออกปานใด
นะเฮ็ดแต่โดน
อ๋อ เอิ้นอาจารย์นั่นเนาะ
แม่น
มันเป็นอาจารย์นุ่งขาว
หลวงพ่อขาวเรานี่ล่ะ
นุ่งขาวห่มขาว ปู่เพิ่นก็อยู่นำอีกองค์หนึ่งเนาะ
แม่น
อยู่คนละที่ คนละศาลา
เพิ่นบ่ค่อยมาดอกเพิ่นก็มีวัดประจำเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสประจำมีวัดเพิ่นอยู่
บ่ อ๋อ
อืม พระมาหยัง
นั่น หมายถึง
ลูกศิษย์ล่ะซื้อถวายปีกาย
ที่พักสงฆ์ค่ะท่านผู้ชม
ลูกศิษย์เขาเจ้าซื้อถวาย
เลขนี่ได้อยู่ขันน้ำมนต์หรือว่า
อยู่ขันน้ำมนต์ปู่มันสวดเอาสวดนี่สวด
อ๋อ
ออกมาเป็นจั่งซี้ล่ะเที่ยก็สามตัวเที่ยก็สองตัว
ปู่นี่บ่ค่ะสวดปู่นี่บ่เอิ้นปู่บ่เอิ้นอาจารย์
จานก็ได้จานก็ได้จานก็ได้
เอ่ออาจารย์สวด
แม่น
เอิ้นในนามปู่หั้นล่ะเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ในนามปู่ล่ะมั้ง
อืม
ปู่ล่ะ มีพ่อแก่แม่แก่มีฤาษีเนาะ
ปู่ปู่ฤาษีเรานั่นล่ะ
อ๋อ
สร้างอีกหลายอยู่สำนักสงฆ์สร้างห้องน้ำห้องพัก
บ่
ที่อยู่อาศัยยังหลายอยู่
อ๋อเขาเจ้าถูกเลขเขาเจ้าซื้อที่ดินถวายบ่
แม่นที่ดินถวาย
อ๋อ
ถวาย
ก็เป็นตาอยู่อยู่บ่ห่างเนาะ เขียดน้อยอยู่เทิงนั่นค่ะ
ก็ตัวนี้ล่ะ
เขียดหรือ ฮะ
ที่แรกเลขสี่ตัวเขียดตัว
โอ้ยเขียด
เขียดตะปาดนั่นนั่นน่ะ
นี้เตี้ยนลงมาเตี้ยนลงมาใส่ขันน้ำมนต์
เดี๋ยวเห็นฮะ
เตี้ยนใส่ขันน้ำมนต์แล้วเลขเจ็ดนั่นดีดขึ้นนั่น
เอ้า
ดีดไปอยู่ข้างกันเห็นบ่หั่นอยู่คือเก่า
เลขเจ็ดเลยปิ้นบ่
ไปปีนไปอยู่ข้างตะกี้มันเป็นตัวไผตัวมัน
อ๋อได้ปีนไปอยู่กับเลขแปดเลย
อ๋อตะกี้
เป็นเลขแปด
มันมัน มันมันเป็นเลขอีหยังล่ะนี่ แต่ก่อนเป็นเป็นจอดกันบ่จอดกันนี่เนาะ
บ่บ่จอดเด้
บ่จอดบ่
เอ้ยอยู่ตัวไผตัวมัน
เอ้าถ้าบ่ตรงนี้ไหมตรงกลางนี่
บ่จอดบ่จอดตัวตัวกลางจอดอยู่
ตรงกลางจอดอยู่
ตัวกลางจอดอยู่
แต่ว่าเลขเจ็ดเลยปีนขึ้นมาเกียรติปาดเฮ็ดปีน
แม่น
น่าสิเอาออกก็ได้เดะนั่นเนาะ
ก็เลยบ่เอาออกเพราะว่า
อ๋อ
คันเขาจั่งซี้มันสิเป็นคู่โลด
อ๋อ
อืมครับ
เก็ด
ส่วนมากอือ
เจ็ดแปด
จับคู่ให้
แม่น
ตัวตัวนั้น
มีเจ็ดมีแปดมีห้ามี
อันนั้นเป็น
ตัวนั้นเป็น
เก้าเนาะที่มัน
อันนั้นเป็น
ห้าเป็นเก้า
ชัด
เก้าสองบ่หกสอง
แม่น เบิ่งเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
นี่เก้าห้า
เป็นได้สองตัวดินั่นน่ะ
เก้าห้าก็ได้
ห้าเก้าเก้าห้ากับหกสองสองหกดินั่น
อืมเบิ่งเอาครับ
เป็นได้เด้นั่น
ๆครับก็
เบิ่งพิจารณาเอา
ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งก็แล้วกัน
แต่ที่แน่ๆมีสองตัวเนาะมีแปดมีเจ็ดมีเก้ามีสองหรือมีห้าโอ้ยเป็นหกก็ได้เอาอัน
พิจารณาเอา
ครับ
เออนะอัน
คิดตามเลขเฮา
อันก็เป็นหกนั่นเป็นหกก็ได้เก้าก็ได้
หก หกแปดห้า
ครับอืม
ตัวนั้นเป็นหกตัวนั้นเป็นห้าตัวนี้เป็นแปดนี่เป็นเจ็ด
อันนี้เจ็ดแปด
จับคู่แปดเจ็ดบ่
อันนี้เขามาจากงวดแล้วครับผม
งามเนาะ
ก็เข้ามาเรื่อยอยู่เดะบาทที่ละงวดก็เข้า
ครับผม อืม
เขาเรื่อยเขาประจำเลย
ทีละงวด เข้าประจำ
ของ
อันนี้
ของอาจารย์เขาสู่งวดนะครับเนาะ
อันนี้หาเก้าเก้าหาก็ได้
ตีเป็นเขาสู่งวดไปเลย
เอาคือสัตว์แท้นั่น
อืม
อ๋อเพิ่นถ่ายไก่กองเพิ่นแจ้งเพิ่นถ่ายไก่ก็เป็นแปดเป็นเจ็ดเนาะแล้วก็เป็นหกเป็น
แนวทางพิจารณาเบิ่ง
ห้าโศกไผโศกมันแหละวะเลขน้ำมนต์นี่แต่ว่าเป็นตูก็ยังเอาบ่ถูกอยู่เอาให้มันถูกเด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นหกหรือเป็นเก้าเป็นสองหรือเป็นห้าตรงนี้เป็นแปดเป็นเจ็ดนี่บ่ต้องสงสัยแต่ตรงนั้นนี่เป็นหยังก็ได้เนาะหกหกห้าแปดเจ็ดหกห้า
ตัวนั้นเป็นหกเป็นห้าก็ได้หกห้าหรือเก้าห้าก็ได้ตัวนั้น
ที่ แม่น
อันนี้แล้วแต่คนมักเลยครับอันนี้
<laughs> มักใส่ของเจ้าของ
อืม
ครับ
แล้วหกห้าแปด
อืม หกห้าแปดแม่นเลยเข่าเข่าเลย
ครับ เขาเมิด
ของมหัดมาเห็นก็สิสองหก
ครับ
เพิ่นมักสองหกสองเจ็ดพหัสนะ
ครับ
นะเลขว่า
แต่ที่เห็นก็คือในลักษณะนี้เห็นแล้วห้าเก้าเจ็ดแล้วก็แปดครับผม
เป็นคู่ไผคู่มันเนาะ เป็นคู่ไผคู่มัน
เออไปคู่ให้ผู้มันมีเลขสี่ตัว
ครับ
หกสองสองหก
ให้เขาทั้งบนทั้งล่างเด้อ
หกห้าห้าหกแล้วก็เก้าสองสองเก้าเก้าห้าห้าเก้าคู่นี้ก็สิแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปลว่าหลายตัวเนาะคือให้แปลหลายตัวแท้เนาะตัวนั้นเนาะอวยลงมาจั่งซี้ค่ะสิเป็นเก้าเป็นหกเป็นสองเป็นห้าโอ้ย ก็เลขบ่หลายคู่หรอกว่าเลขสี่ตัวเนาะ
คัน อันคันเบิ่งลายนี่สิเป็นหาเก้านี่คันลายนี่อ่าลายนี่เป็นหาเก้า
อืม เป็นห้าเก้า
อ่าคันกลับหัวก็สิเป็นหกหา
หกห้า
<laughs> คันกลับหัวนี่ก็เป็นหกหานี่
สอง
เออเป็นหกหา
ตีใส่เลขเจ้าของแล้ว
แต่ว่าที่แน่ตัวนี้
หกห้าแปด
อ่าที่แน่ๆตัวนี้ก็เจ็ดแปดแล้วนี่
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแล้วนี่
แปดเจ็ดเลขผู้ใดเงี้ย
เลข YouTube กับข่าวสารครับ
บ่ อ๋อเลขเลขลูกไส้ดอนล่ากำกับสารจักเดือนแล้วฮะ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
เอาเดือนกว่า
เกือบ
ให้กำ
กำได้
สองเดือนครับกำได้แล้วไหม
เขา
ได้ตัวใด
กำได้แปดสิบเจ็ดน่ะ
เจ็ดสิบแปด
ปาดเมื่อหน่อยๆกำได้เจ็ดสิบแปดนั่นนะ
เจ็ดสิบแปด
ครับ
บาท
ตรงกับ
ตรงกับที่
หวยขันน้ำมันของอาจารย์
ขันน้ำมนต์ขัน
ขันน้ำมนต์
เอ้ยขันน้ำมนต์
น้ำมนต์
<laughs> ขันน้ำมนต์ของอาจารย์เลย
เอออะไร
อืม
แล้วมีอีกเจ้าหนึ่งอยู่ดิเจ้าหนึ่งหรือสองเจ้าบุแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะ
ครับ นี่ครับ ตรงกับ
พระอาจารย์อยู่บ้านนี่เลยบ่
ขันน้ำมนต์ของอาจารย์เลย
แม่น
อยู่บ้านนี่เลยเห็นบ่
มาแต่ว่าใหญ่สำนักของมาใหม่
แต่ก่อนอยู่ไส
อยู่อยู่หนองยาจีน
อ๋อน้อง
จำ มันแออัดไงข้างในก็เลยออกมาลูกศิษย์เขาถือก็เลยมาซื้อเพิ่งออกมาปีใหม่นี่แหละยังบ่ทันแล้วกำลังสร้างอยู่
อ๋อ อ๋อ
งวดหนึ่ง ห้ากับหนึ่งเก้าก็ถือทั้งบนทั้งล่างเลย
หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้า
อืม
อ๋อได้มาเอาเรื่อยๆตัวนี้ท่านผู้ชม
หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้า
เอามาฝากท่านผู้ชมเรื่อยๆขอให้เข้าเนาะ
ถือหลายเขาเจ้าถือหลายอยู่เด้ หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้าเขาเจ้าถือหลายอยู่ อืม
แปดเจ็ด กับเก้าห้าเก้าสอง หกสองหกห้า โอ้ยเปลี่ยนได้หลายตัวอันเทิงๆนั่น
ครับเอาง่ายๆเนี่ยคือเห็นนี่จะจะก็คือห้าเก้าเจ็ดแล้วก็แปด
อืม
สี่โตครับที่ผมเห็น ชัดๆเลย
มันก็มีสี่ตัวแต่มันแปลได้หลายอย่าง
ครับ แต่บาง
<laughs> แปลเก้ากับหกใส่กัน
อันไปแปดทั้งไล่หุ่นมันก็สิเป็นอีกตัวหนึง
อืม
เขียนเอาเลย
เก้าห้าห้าเก้าเอาเขียนเอา เขียนเอาเลย
เขียนเอาเลยอย่างนี้
ถ้าถ่ายภาพนิ่งไปเพิ่นเบิ่งนำแหน่
อ่าซ้าย นี่เลย
ถ่ายภาพนิ่งไปเพิ่นแปลตีใส่กันเนาะ เดี๋ยวผู้ใดมีโชคมีดวง โอ้ยถ่ายได้ด้วยนะขอพระอาจารย์นี่เนาะ
ตรงไหน
ข้างนอกนี่
เออได้อยู่แต่ว่ากูบ่ต้องถ่ายของคนเด้อ
จ้า
อืม
อ๋อนี่ค่ะบรรยากาศข้างนอก อ๋อ ก็น่าอยู่อยู่ อันอันนี้ศาศาลาบ่ค่ะ
ศาลาปฏิบัติธรรม
ศาลาปฏิบัติธรรม
นี่ครับตัวนี้
อืมกำลังสร้างเนาะค่ะท่านผู้ชม
กำลังสร้าง
อันนี้ ก็แล้วแต่ครับผมแต่ว่ นี่ก็คือ
อืม
ผมขึ้นหน้าจอให้ว่าจะเป็นไม่หาหรือว่าเป็นเจ็ดเป็น
อย่ายืนหน้าหิ้ง ที่เคารพ สถานที่
เดี๋ยวนะ
ห้า
ห้าเก้า
ห้าเจ็ดแปดเก้า
ตัวนี้ก็
ขึ้นหน้าจอให้เบิ่ง
อืม
ได้และบ่บัดนี้ได้ตัวใด
เป็นตัวซ้ำนี่ก็เอาเอาอยู่บ่
คักแล้วบ่
ครับ
ก็สามตัวตรงนี้
ชื่อสำนักสงฆ์หยังค่ะอาจารย์
นักสงฆ์ภูผาขาว
ปู่ปะปู่ปะขาว
แม่ ธรรมดา
สำนักสงฆ์ปู่ปะขาวค่ะท่านผู้ชม
ธรรมดา
ปู่ปะขาวธรรมบันดาลนะ สำนักสงฆ์ปู่ปะขาวธรรมบันดาล เอาสิถือเลขบ่
ทำบันดาลบ่ครับผม
ท่านบรรลุธรรมดาเท่านี้
สำนักสงฆ์ปู่ปะขาวบ่ปู่ซี่บ่ บ่มีซี่เนาะปู่ปะขาวปู่ปะขาวนะ
ถูก
สำนักสงฆ์ปู่ปะขาว ธรรมบันดาลเนาะค่ะ บอกบ้านได้อยู่บ่ค่ะอาจารย์ บอก
ได้มาหลวง
เนาะบ้านหนองหลวงเนาะค่ะเนาะ
นั่นเลย
บ้านหนองหลวง เอิ้น ทำพิธีอิหยังแหน่ค่ะพระอาจารย์
นี่ก็ทำพิธีหลายอย่างอยู่
อะ
คนก็มาอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมดวง
อาบน้ำมนต์อ๋อ
น้ำมนต์เสริมดวงสะเดาะเคราะห์
อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมดวง
งานบวงสรวงต่างๆงานไหว้ประจำปีก็มีบวงสรวง
อืมค่ะ ก็แจ้งไปถ้าจะไหว้ประจำปีเนาะมื้อใดค่ะประมาณหรือว่า
วันปีใหม่
ช่วงช่วงปีใหม่
ผ่านมาแล้วล่ะ
ช่วงก่อนหรือหลังหรือพร้อมปีใหม่
ปีขึ้นปีใหม่เลย วันที่หนึ่งปีใหม่เลยทุกปี
อ๋อ
บวงสรวง
ค่ะ
แก่เฮาฤาษี ฤาษีเฮานี่ล่ะ
บวงสรวงพ่อแก่เฮาเนาะ พ่อแก่ศิษย์มีครูค่ะท่านผู้ชม
อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมดวงเฮานี่ล่ะเฮานี่ล่ะ
ค่ะ ดูดูดูหมอดูเลขได้บ่คะ
ได้ดูได้
ทุกอย่างแหละเนาะ
ทุกอย่างเกี่ยวกับไสยศาสตร์
อ๋อ พวกไสยศาสตร์ เอาก็มีตัวเลขอยู่ค่ะเขียนให้อยู่บ่นะ นั่นอยู่กระดาษนะ
โอ้นั่นดิแปด
โอ้เขียนไว้ซื่อๆเบิ่งไว้
ต่อโอ้หลายตัว
เบิ่งไว้ซื่อๆแม่นเขียนเบิ่งให้เบิ่ง
อาจารย์บ่เขียนไว้ ผู้ ผู้เขียนไว้ว่ามีตัวใดแน่เอามาเบิ่งหน่อยค่ะพระอาจารย์
โอ้เขียนไว้ด้วยนี่แปดห้าก็มี
มีเหมือนกันอยู่
เขียนใส่
นั่นดิ
อ๋อค่ะ
เจ็ด
จับได้เนาะ
จับได้
ห้า
อืมจับได้เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นพระ เพิ่นเป็นปู่ร่างปู่เฮา อ๋อ
เขียนไว้เพราะว่าเบิ่งได้หันก็เขียนน่ะนะ
โอ้บด
อืมเก้าห้าเจ็ด
โอ้นี่
อ๋อเอาเป็นเบิดซุตัวเลยสี่ตัวอยู่ในนั้นเนาะ
โอ้ปูมันจับให้แล้วบ่ต้องบ่ต้องเขียนยาก
เออก็แปดเจ็ด แปดห้าแปดเจ็ด แปดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดหกเออเป็นหกได้เป็นเก้าได้ห้าเก้า เก้าแปดห้าแปด
เป็นคือจังผมบอกหมดเลยเห็นบ่
โอ้จ้ะ จับออกมาแล้วได้ครบ
เออเออแม่นแม่น
ครับ
ได้ครบเลยค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ ตรงกับเลขดลใจ เลขน้ำมนต์ดลใจท่านผู้ชมหลายคนอยู่มั้งเก้าแปดเอ้า วงแปดเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแปดเนาะค่ะ อ๋อ
ที่อันอันได้แบบห้าเก้าเก้าแปดห้าแปดห้าเจ็ด
เอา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 ช่องนี้สิบ่ได้ตัดออกบ่เนาะวันนี้ ให้เห็นแวบเดียว
ไปแล้ว
เอาท่านผู้ชม
มีแต่ของพระอาจารย์โต้ง
พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะมักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อโตมันมักเบิดแล้ว
เบิ่งคลิปคนกับสร้างครับ
เอาซื้อโต โตดห้าเก้าเจ็ดยังเก้าเจ็ดเด้ยังเก้าเจ็ดอีกตัวตัว
อืม
เออยังเก้าเจ็ดอีกตัวเจ็ดหกหันหัวเอาค่ะท่านผู้ชมเอาร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ
ครับ